ซันจากช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เรามีระบบ Membership สอง เลเวลให้เลือกนะครับสำหรับเลเวลที่ หนึ่ง ก็คือเลเวลลูกแกะเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นน้ำใจให้กับพวกเราในการทำงานต่อไปนะครับเลเวลสองลูกหมาป่านะครับ เรามีสิทธิพิเศษให้คุณเลย สาม อย่าง อย่างที่ หนึ่ง นะครับ รับไปเลยฟิล์มสีโลโม่ร้อย นะครับ หนึ่ง ม้วน หรืออาจจะฟิล์มที่ใกล้เคียงกันนะครับ อย่างที่ สอง นะครับ ทุก ๆ สาม เดือนนะครับ คุณจะได้รับ merchandise พิเศษนะครับจากพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้เสื้อยืด zine งานจากศิลปินและเรานะครับ ซึ่งมี limited จำนวนจำกัด ข้อที่ สาม นะครับ คุณจะได้ดูคอนเทนต์พิเศษนะครับที่ไม่เคยได้ดูที่ไหนมาก่อน on air เฉพาะให้กับสมาชิกเลเวลนี้เท่านั้น สนใจก็สามารถกดสมัครได้ง่าย ๆ เลย กดจอยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe ในช่อง YouTube ของ Wolf in Sheep เท่านั้นครับ ขอบคุณครับ